ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะสะใภ้หมื่นล้านคนเก่ง นุ่นวรนุชอัปเดตธุรกิจรีสอร์ทบนเกาะล้านใกล้เสร็จแล้ว นุ่นวรนุชนางเอกสาวสวยเก่ง พาทัวร์อัปเดตธุรกิจ ที่พักบนเกาะล้าน คืบหน้าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เป็นรูปร่างแล้ว นางเอกสาวสวยรวยเก่งอีกคนของวงการบันเทิง ต้องยกให้นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี ภรรยาสุดที่รักของต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ถึงแม้เธอจะอยู่ในตำแหน่งของสะใภ้หมื่นล้าน หลายคนมองว่าลำพังแค่นุ่น รับงานแสดงหรืองานพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ต่างๆ ก็สวยและรวยอลังการแล้ว แต่บอกเลยว่านางเอกสาวคนสวย เธอขยันสุดๆ ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจหลากหลายมากๆ ทั้งร้านอาหาร แบรนด์เสื้อผ้า หรือจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เรียกว่าเป็น working woman ตัวจริงเสียงจริงมาก ล่าสุดกับธุรกิจใหม่ของนุ่น นั่นคือการสร้างที่พักรีสอร์ทสุดเก๋บนเกาะล้าน ก่อนหน้านี้เธอได้พาไปดูสถานที่ที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง ค่อยๆ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว และในอินสตาแกรมของนุ่นล่าสุด เธอได้พาทัวร์และอัปเดตภาพการก่อสร้างรีสอร์ทที่ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วเกือบ 60%คาดว่าในเร็วๆนี้บนเกาะล้าน จะมีจุดเช็คอินแห่งใหม่เก๋ๆให้ได้เข้าพัก นอกจากหลายคนจะโฟกัสไปที่ธุรกิจใหม่ของนุ่นแล้ว แฟนๆยังแอบโฟกัสไปที่ลุคสวยๆของเธออีกด้วย เรียกว่าสวยไม่แผ่วสวยไม่มีพักเลยจริงๆจ้า ขอขอบคุณภาพนุ่นวรนุชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ